ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงโลก จงเริ่มต้นจากการเก็บที่นอน ถ้าคุณเก็บที่นอนทุกเช้า เท่ากับวันนี้คุณทำสำเร็จไปเรื่องหนึ่งแล้ว คุณจะรู้สึกภูมิใจเล็กๆและกระตุ้นให้คุณทำเรื่องถัดไป ถัดไป และถัดไป และในที่สุดเมื่อเรื่องหนึ่งสำเร็จ เรื่องอื่นๆก็สำเร็จตามไปด้วย การเก็บที่นอนแสดงให้เห็นถึงความจริงที่ว่าเรื่องเล็กน้อยในชีวิตนั้นสำคัญ ถ้าคุณยังทำเรื่องเล็กๆไม่ได้ คุณก็ไม่มีทางทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน ถ้าบังเอิญว่าวันนั้นเป็นวันที่เลวร้าย อย่างน้อยที่นอนก็จัดไว้แล้วเมื่อกลับมา ที่คุณเป็นคนจัด ที่นอนที่คุณจัดจะเป็นกำลังใจให้คุณว่าวันพรุ่งนี้จะดีกว่าเดิม จะผ่านการฝึกหน่วยซิลได้ต้องเจอกับการว่ายน้ำหฤโหดนับไม่ถ้วนหนึ่งในนั้นคือการว่ายน้ำตอนกลางคืน ครูฝึกจะหยอกกับผู้เข้ารับการฝึกก่อนเริ่มว่ายว่ามีฉลามหลายชนิดอาศัยอยู่ในน่านน้ำซาเดเมนที แต่ครูฝึกก็ยืนยันว่า ไม่เคยมีผู้เข้ารับการฝึกถูกฉลามกิน อย่างน้อยก็เท่าที่พวกเขาจำได้ ผู้เข้ารับการฝึกก็ได้รับการสอนว่า ถ้ามีฉลามว่ายวนรอบตัวคุณ ให้ลอยอยู่นิ่งๆอย่าว่ายน้ำ อย่าแสดงความกลัวออกมา แต่ถ้าฉลามที่กำลังหิวมื้อดึกพุ่งเข้าใส่ จงรีดพละกำลังที่มีทั้งหมดออกมาแล้วต่อยสุดแรงไปที่จมูกของมันฉลามก็จะว่ายจากไป โลกนี้เต็มไปด้วยฉลามมากมาย ถ้าคุณปรารถนาจะว่ายน้ำให้สำเร็จคุณต้องเผชิญหน้ากับมัน ดังนั้นถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงโลก จงอย่าหวาดกลัวฉลาม หลายสัปดาห์แห่งการฝึกผ่านพ้นไปหน่วยซิลรุ่นของผมจากเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบนาย เหลือเพียงแค่สี่สิบสองนาย เหลือเรือยางเพียงหกลำและคนประจำลำลำละเจ็ดนาย กลุ่มที่ผมอยู่ด้วยมีแต่คนตัวใหญ่ๆ แต่กลุ่มที่ยอดเยี่ยมที่สุดของรุ่น มีแต่คนตัวเล็กๆทั้งนั้น เราเรียกพวกเขาว่า The Munchkin ไม่มีใครสูงเกินห้าฟุตห้านิ้ว The Munchkin ประกอบไปด้วยชาวอเมริกันพื้นเมืองหนึ่งนายอเมริกันเชื้อสายแอฟริกาเชื้อสายโปกรีกอิตาเลียนอย่างละหนึ่งนายและเด็กหนุ่มสุดอึดสองนายจากภาคตะวันตก พวกเขาพายเรือไวกว่าวิ่งไวกว่าและว่ายน้ำไวกว่าพวกเราทุกคน พวกคนตัวใหญ่ในกลุ่มอื่น ก็มักจะแซวติดตลก ถึงตีนกบอันเล็กจิ๋ว ที่พวกมันช์กินใส่ที่เท้าของพวกเขาก่อนเริ่มว่ายน้ำทุกครั้ง แต่พวกคนตัวเล็กเหล่านี้ที่มาจากทั่วทุกมุมโลกก็จะเป็นคนที่ได้หัวเราะทีหลังเสมอเพราะว่ายน้ำเร็วกว่าและถึงฝั่งก่อนกลุ่มอื่นตลอด การฝึกหน่วยซิลแสดงให้เห็นว่าทุกคนเสมอกัน ไม่มีอะไรสำคัญนอกจากความมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จไม่ใช่สีผิวไม่ใช่ชาติพันธุ์ไม่ใช่การศึกษาไม่ใช่สถานะทางสังคม ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงโลก จงวัดคนจากหัวใจของเขา ไม่ใช่ขนาดของตีนกบที่เขาใส่ สัปดาห์ที่เก้าของการฝึกเราเรียกมันว่าสัปดาห์นรก เป็นหกวันที่ไม่มีการนอนพัก ร่างกายและจิตใจจะถูกทดสอบอย่างหนัก และมีวันพิเศษวันหนึ่งที่บึงโคลนชายฝั่งทะเล ที่นั่นอยู่ในเขตระหว่างซานติอาโกกับตีฮัวนาเป็นพื้นที่ที่น้ำไหลออกสู่ทะเล เลยเกิดเป็นบึงโคลนตีฮัวนาที่นั่นโคลนจะท่วมตัวคุณแทบมิด และในวันพุธของสัปดาห์นรกที่คุณต้องดิ้นรนในบึงโคลนเป็นเวลาสิบหกชั่วโมงเพื่อเอาชีวิตรอดจากความหนาวสุดขั้วหัวใจ ลมกระโชกแรง และคำพูดกดดันจากครูฝึกให้ยอมแพ้ เมื่อพระอาทิตย์เริ่มตกดินในเย็นวันพุธ รุ่นของผมได้กระทำผิดกฎบางอย่าง จึงถูกสั่งให้ลงไปแช่ในโคลน โคลนได้ดูดกลืนพวกเรา ทีละคนทีละคนจนเหลือเพียงแค่หัวที่มองเห็นได้ ครูฝึกบอกกับพวกเราว่าจะสั่งเลิกแช่โคลนทันทีถ้ามีคนออกห้านายห้านายเพียงแค่ห้านายเท่านั้นแล้วทุกคนจะไม่ต้องทรมานกับความหนาวอีก ผมมองไปรอบๆตัวเห็นหลายคนทำท่าจะยอมแพ้ ยังเหลือเวลาอีกแปดชั่วโมงกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นอีกแปดชั่วโมง กับความหนาวเข้ากระดูกดำเสียงฟันกระทบกันและเสียงสั่นเครือของผู้เข้ารับการฝึกระงมไปทั่ว จนแทบไม่ได้ยินเสียงอื่นเลย และจากนั้นมีเสียงใครบางคนดังขึ้นมาท่ามกลางความมืด เสียงนั้นเป็นเสียงร้องเพลง เสียงเพลงที่ไม่มีความไพเราะเลยสักนิด แต่ร้องออกมาด้วยจิตใจอันแรงกล้า จากหนึ่งเสียงเพิ่มเป็นสอง จากสองเพิ่มเป็นสามและไม่นานพวกเราทั้งรุ่นก็ร้องด้วยกัน ครูฝึกขู่พวกเราว่าจะสั่งให้แช่นานขึ้นถ้าพวกเรายังร้องเพลงอยู่แต่เสียงเพลงก็ยังดังต่อไป แต่พวกเรารู้สึกว่าโคลนที่แช่อยู่มันอุ่นขึ้น ลมที่พัดใส่มันเบาลงและเช้าวันใหม่อยู่อีกไม่ไกล มีบางสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการเดินทางไปทั่วโลกนั่นคือ พลังแห่งความหวัง พลังของคนหนึ่งคน วอชิงตันลินคอล์นคิงแมนเดลากระทั่งมาลาลาเด็กสาวชาวปากีสถาน คนหนึ่งคนสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ด้วยการมอบความหวังให้กับผู้คน ดังนั้นหากคุณอยากเปลี่ยนแปลงโลกจงเริ่มต้นทุกวันด้วยการทำบางอย่างให้สำเร็จแสวงหาคนที่จะช่วยคุณฟันฝ่าชีวิตและเคารพคนทุกคน จงรู้ว่าชีวิตไม่เคยแฟร์กับเรา และคุณจะล้มเหลวนับไม่ถ้วนแต่ถ้าคุณลองเสี่ยงลุกขึ้นสู้ในวันที่ยากลำบากที่สุดเผชิญหน้ากับการกดขี่ข่มเหงและจงอย่ายอมแพ้ถ้าคุณทำสิ่งเหล่านี้คนรุ่นถัดไปและรุ่นหลังจากนั้น จะมีชีวิตอยู่บนโลกที่ดีกว่าในยุคของเรา และทุกอย่างที่เริ่มต้นจากที่นี่ จะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้น่าอยู่กว่าเดิม